อย่าหึงไงนี่เธอไม่ได้มีหน้าที่หึงเขาเธอมีหน้าที่ดึงอีตานั่นกลับมาหึงเธอให้ได้โอ้ย อย่าลืมสิยายนี่
ไปเตรียมของให้พร้อม นัดเจอคุณหวังเย็นนี้
ครับนาย
สวัสดีครับคุณนีนี่
คุณภูริคะ ไม่ทราบว่าตอนเย็นนี้เนี่ยว่างไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ย ไม่มีวันไหนที่ผมว่างเลยนะครับ ยกเว้นว่าวันที่คุณนีนี่ต้องการผม
<laughs> ดีเลยค่ะพอดีว่าตอนเย็นเนี่ยนีนี่มีคิวว่างกระทันหันนะคะนีนี่ก็เลยคิดว่าเราน่าจะไปทานข้าวแล้วก็ คุยอะไรกันบ้างนะคะ
เย็นนี้เหรอครับ กี่โมงเหรอครับ
เอาเป็นสักประมาณ5 โมงดีไหมคะ นะคะนะคะนะคะนานๆทีนีนี่จะว่างนะคะ นะคะคุณภูรินะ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 คะ
BUGABOOINTER